กว่าจะเป็นดาบไอ้สัสเอ้ยสอนพ่อเล่นคอมสวัสดีครับ ก็ดีช่วงนี้มันต้องเป็นช่วง devlog นะฮะที่เราจะมาสอนการทำดาบ พร้อมกับการใส่แอนิเมชันแล้วก็ระบบฟันการ take damage ต่างๆนะฮะแต่ว่านะครับ ในคลิปนี้นะครับผมได้ประสบพบเจอกับปัญหาหลายอย่างเลยเว้ย ในการทำดาบเล่มหนึ่งนะฮะที่เราจะใส่ระบบแล้วก็เขียน Script ลงไปให้มันนะฮะก็เลยกลายเป็นว่ากลายเป็นคลิปแบบ devlog แทนนะฮะที่เราจะมาถ่ายทอดประสบการณ์นะฮะการทำดาบเกี่ยวกับปัญหาที่เราเจอกันนะฮะรวมถึงถ้าเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้นะครับมีทางออกให้ผมนะครับหรือว่ามีวิธีการอะไรที่มันดีกว่าผมเนี่ยก็รบกวนคอมเมนต์ช่วยบอกกันหน่อยนะครับเอาล่ะนะครับอันดับแรกนะฮะผมก็สร้างดาบขึ้นมาตามปกติเลยเว้ยเออก็คือมีตัวดาบนะครับมีที่กั้นดาบมีด้ามจับ แล้วก็ทำด้ามจับเป็น handle นะฮะเพื่อที่เราจะเอาไปยัดใน Tool นะครับแล้วมันก็จะกลายเป็น Model ดาบที่เราสามารถถือได้ตามปกตินะฮะ นี่นะครับเนี่ยอ่าแล้วก็ทำการกรุ๊ปนะครับเจ้าตัวใบดาบกับตัวกั้นดาบนะฮะ ให้เป็น Model นะครับตั้งชื่อให้เรียบร้อยนะครับ อ่าทีเนี้ยตัว Tool ตรงเนี้ยนะครับอ่าผมตั้งเป็นชื่อภาษาไทยนะฮะอย่าเพิ่งจับผิดผม ในคลิปเนี่ยตอนแรกผมตั้งใจจะตั้งเป็นชื่อภาษาไทยเพื่อที่เวลาเขียน Script เนี่ยผมจะได้ยกตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะฮะว่าเวลาเราดึงชื่อภาษาไทยไปใส่ Script เนี่ยมันทำไม่ได้นะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็ปล่อยผ่านไปก่อนอย่าเพิ่งไปสนใจมันเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังทีหลังแล้วกันนะฮะ อ่าลอง test ดูนะครับถือได้นะครับอ่าแต่มันยังเป็นแนวนอนใช่ไหมทีเนี้ยถ้าเราอยากได้ดาบแนวตั้งนะฮะ เราก็ต้องไปทำการแก้ไขนะครับอ่าผมใช้เป็นเจ้าตัว toolscript ตรงนี้นะครับมันง่ายดีนะฮะห้า Robux เองซื้อหน่อยเฮ้ย อ่าเนี่ยครับเราก็จะได้ดาบแนวตั้งแต่ถ้าใครอยากได้แบบแนวนอนก็จัดเลยเมื่อกี้โอเคแล้วนะ นี่นะฮะโอ้โหสวยเก๋ จากนั้นเรามาเพิ่ม Script นะครับให้กับ Tool ของเราที่เป็นดาบนะฮะ อ่าแล้วก็เพิ่มแอนิเมชันลงไปนะครับตั้งชื่อแอนิเมชันให้เรียบร้อยแต่เราก็ต้องมาทำการสร้างแอนิเมชันกันก่อนนะครับอ่าโดยเราทำการสร้างตัว dummy ขึ้นมานะครับเพื่อจะใช้เป็นตัวแบบในการจัดท่าทางแอนิเมชันเรานะครับจากนั้นมาทำ Animation Editor กันนะฮะโอเคเราก็จัดเฟรมจัดอะไรให้เรียบร้อยนะครับ อ่าเดี๋ยวถ้าใครอยากดูแบบละเอียดก็กลับไปดูคลิปที่เราเคยทำแอนิเมชันแล้วกดปุ่มเพื่อให้มันแสดงแอนิเมชันก็ได้นะฮะ อ่าแบบนี้นะครับผมจะทำให้มันแบบเวลาฟันดาบก็หมุนแบบหมุนฟันตัดคออะไรแบบนี้นะครับ อ่าทีนี้ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับใช้เวลาพอสมควรนะตรงนี้ถ้าเราอยากได้แอนิเมชันที่มันละเอียดนะฮะ อ่าโอเคนะครับตอนนี้สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่แอนิเมชันเราจะเป็นอย่างนี้นะครับเห็นปะเห็นปะอย่างสวยนะฮะ จากนั้นนะครับก็เราส่งออกแอนิเมชันของเรานะครับตั้งชื่ออะไรให้มันเรียบร้อยนะฮะ อ่ากด submit ยอมรับลงไปแล้วอย่าเพิ่งกดออกจากหน้านี้นะฮะอ่า copy ไอ ดี เพื่อที่เราจะไปใส่ในแอนิเมชันของเรานะครับ เนี่ยเพื่อเวลาที่เราจะได้เรียกใช้ใน Script ได้นะฮะ อ่ามาเขียน Script กันนะครับอันดับแรกเราก็กำหนดพวกตัวแปรต่างๆก่อนที่เราจำเป็นต้องใช้เอามาเขียนนะฮะเพื่อบอกว่าอะไรมันอยู่ตรงไหนนะครับ handle ตรงไหน แอนิเมชันตรงไหนนะครับอันดับแรกผมเขียน animation anim anim ก็คือ เป็นการเขียน Script เพื่อดึงแอนิเมชันมาใช้นะครับกับตัว humanoid ของเรานะฮะ นี่นะครับเนี่ยเมื่อเราคลิกเนี่ยนะครับ activated นะครับมันก็จะทำการเล่นแอนิเมชันนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเรามาลอง test กันดูนะครับว่ากว่าที่เราจะได้ Script ที่มันสำเร็จเนี่ยมันเป็นยังไงนะกดดูนะครับเห็นไหมครับ มันเป็นแปลกๆใช่ไหมฮะ <laughs> มันโคตรทื่ออ่ะก็เลยลองไปเปลี่ยนเป็นอ่าตัว Model แบบอื่นดูสิ ก็ยังเหมือนเดิมนะฮะแสดงว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตัวอวตารเราแล้วนะฮะปัญหาน่าอยู่ที่ Script นะครับเอามาแก้ Script นะครับอ่าให้มัน wait อ่า anim play นะครับก็คือรอเล่นแอนิเมชันจบอ่าโอเคครับเรียบร้อยหมุนครบรอบแต่ดูที่มือฮะเห็นไหมฮะ มือขวาเนี่ยปกติมันต้องเอียงดาบนะฮะแต่มันไม่เอียงเว้ยไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับผมพยายามหาวิธีแก้เนี่ยมาประมาณหนึ่งวันเต็มๆนะฮะก็เลยอ่ะปรับดาบกลับมาเป็นแนวนอนเหมือนเดิมนี่แหละนะครับเพื่อเวลาที่เราเล่นแอนิเมชันเนี่ยเห็นไหมมันก็จะได้แบบหมุนแบบตัดข้อแบบนี้เลยนะฮะชุบนี่แบบนี้นะฮะอ่าโอเคแบบนี้ก็พอได้อยู่นะฮะ ทีเนี้ยในขั้นตอนต่อมานะครับก็เหลือขั้นตอนที่เราต้องมาเขียน Script เรื่องของ damage นะฮะในการตรวจสอบว่าใบดาบของเราเนี่ยมันไปสัมผัสกับตัว humanoid ของศัตรูหรือเปล่าถ้าสัมผัสแล้วเราก็ทำการให้มัน take damage นะฮะก็แค่นั้นเองนะครับ อ่าเมื่อกี้ลืมเขียนตัวแปรนะครับที่เป็นที่อยู่ของเจ้าตัวใบดาบนะครับในที่นี้ผมตั้งชื่อว่า up นะฮะเห็นไหมครับเนี่ยถ้าเราตั้งชื่อ true เป็นภาษาไทยเนี่ยมันดึงมาใช้ไม่ได้อ่าลองเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นดูอ่าผมเปลี่ยนเป็น source ff นะฮะเห็นไหมพิมพ์ก็เจอเลยเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาตั้งชื่ออะไรต่างๆเนี่ยพยายามตั้งเป็นภาษาอังกฤษให้หมดนะครับเพื่อที่เวลาเรามาดึงมาใช้ใน Script เนี่ยมันจะได้ใช้ง่ายๆเลยเว้ย อ่าแล้วก็เรามาเขียน Script กันนะครับให้มันตรวจเช็คนะ wait for child ก็คือให้มันลองมองหาดูนะครับว่าถ้ามันเจอ humanoid นะครับก็ให้มันทำการ take damage นะครับที่จริงมันจะมีเรื่องของการทำ debounce ด้วยนะครับที่เป็นการตรวจเช็ค ค่าสถานะนะครับว่ามันเป็นจริงหรือเป็นเท็จอยู่ตอนนี้นะครับเดี๋ยว เเรื่องนี้อาจจะทำเป็นคลิปแยกอะไรแบบนี้นะครับ อ่ะทีนี้ก็มา test กันดูนะครับขั้นตอนที่สนุกที่สุดแล้วนะครับถ้ามันไม่มีปัญหานะเว้ย <laughs> ลองฟันดูนะครับ เฮ้ย กดอโชอโช เอาแล้ว อ่ะเพราะอะไรหรือว่า humanoid มันตัวเล็กไปอ่ะลองแทรกมาหลายๆตัวดูซินะครับ อ่าโอเคมาลอง test กันใหม่ดูนะครับ อ่า ไม่ต่างกัน กับเมื่อกี้เลย เออเอาละนะครับ เข้าสู่ขั้นตอนต่อมานะครับ แก้ปัญหา <laughs> ผมตรวจดู Script ประมาณวันหนึ่งเต็มๆนะฮะ ก็ยังไม่เจอจุดผิดปกติก็เลยอลองเปิดตัว output มาตรวจสอบสิ เอ๊ะปรากฏว่าเมื่อกี้ตอนดาบมันหล่นลงพื้นเห็นปะเนี่ย ไอตัวดาบเนี่ยมันทำการตรวจเช็ค humanoid ที่มันอยู่บน เอ่อบน base base plate น่ะที่มันอยู่บนพื้นน่ะไม่ตรวจทำไมวะ <laughs> เออ ก็แต่ก็ไม่เป็นไรเอาทิ้งก็ไม่ได้อีกนะปัญหาอีก ทิ้งไม่ได้อีก โอ้ปัญหาเยอะเหลือเกินตอนนี้ นี่นะฮะ เห็นไหมครับเอามาลองสัมผัสกับตัวละครดู อ่ะปรากฏว่ามันก็ไปตรวจสอบ humanoid บนแขนบนตัวบน torso อะไรเงี้ย ซึ่งความเป็นจริงมันก็ถูกแล้วนะ แต่ทำไมมันไม่ take damage นะฮะ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เออ ตรงนี้ก็ยังเป็นงงๆอยู่นะ ใครที่มีประสบการณ์ตรงนี้นะ เออ ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะเว้ย นะฮะ นี่นะครับ เนี่ย ปาดแล้วปาดอีก ปาดแล้วปาดอีก อ่ะ มานะครับ เราก็มาตรวจดู Script นะครับ ผ่านไปอีกหนึ่งวันนะครับ พยายามหาวิธีแก้อยู่ ก็เลยกลับไปดูนะครับ เนี่ย ไปดูเขาเรียกว่าเป็น map ที่ผมใช้ซ้อมทำดาบตัวนี้นะ ซึ่งใน map ที่ผมใช้ซ้อมเนี่ย มันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะเว้ย เนี่ย ก่อนที่ผมจะมาอัดคลิปเมื่อกี้นะครับ เนี่ย คือผมไปทำอีกแบบนึงแล้วผมซ้อมไว้นะครับ เนี่ย เป็นท่าหมุนอีกแบบนึงเนี่ย มันก็ take damage ได้ตามปกตินะฮะ ก็ไม่รู้ทำไมนะ ก็เลยใช้วิธีการ Copy นะครับ ไอ้ตัวดาบที่เราทำไว้ตอนแรกที่มันไม่ได้มีปัญหาน่ะ ผมเรียกว่าดาบเล็กแล้วกันนะฮะ เนี่ย ไอ้ตัวล่าสุดคือดาบใหญ่ใช่ไหมอ่า เดี๋ยวเราลอง Copy เจ้าตัวอวตารของตัวเองออกมาด้วยนะครับ อ่า เผื่อมาทดลองนะครับ มาลอง test กันดูนะฮะ เอาไอ้ตัวดาบเล็กมาดูนะฮะ จาก map ที่เราซ้อมทำตอนแรกนะครับ ก่อนจะอัดคลิปนะ ก็คือใช้ได้ตามปกตินะฮะ เนี่ย ฟันแล้วก็ตายนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย เออ ไม่รู้เพราะอะไร ผมก็เลยลองเอามาเทียบกันสองตัวนะครับ ระหว่าง True ของดาบเล็กกับ True ของดาบใหญ่ที่เราทำใน map นี้นะครับ มันต่างกันยังไงวะ อ่า ก็เลยปรากฏว่าเจอส่วนต่างส่วนแรกก็คือเรื่องของ weight constant นะฮะ ก็คือตำแหน่งของการวาง weight constant เนี่ยมันต่างกัน แต่จริงมันไม่ควรมีปัญหาอะไรนะ ถึงมันจะวางต่างกันก็ช่างเถอะ ขอแค่มันติดกันใช่ไหม ก็เลยลองทำให้มันเหมือนกันกับดาบเล็ก ปรากฏว่าก็ไม่ได้อยู่ดีนะฮะ ก็ยังเป็นปัญหาเดิมนะเว้ย อ่ะ เอาไงดีวะ อ่ะ ดาบเล็กก็ใช้ได้ตามปกติเว้ย ดาบใหญ่ใช้ไม่ได้ ไม่เข้าใจ อ่า ก็เลยทำการ Copy นะครับ Script นะของดาบเล็กนี่แหละนะครับ ไปวางไว้ในดาบใหญ่นะ ซึ่งจริงๆ ผมก็ตรวจเช็คดูแล้วนะ Script สองตัวนี้ก็เหมือนกันนะฮะ ไม่ได้มาต่างอะไรกันเลยนะ โคตรแปลก อ่า ก็เลยเอาไป Copy นะครับ แล้วก็วางไว้ แล้วก็มาลองดูนะครับ ปรากฏว่าดาบใหญ่เราฟันได้แล้วเว้ย มันทำการ take damage ได้แล้วเว้ย ซึ่งไอตัว Script เนี่ยนะฮะ มันคือ Script ตัวเดียวกันเลยนะเว้ย เออ นี่นะฮะ ผมก็งงไม่เข้าใจ อ่า แต่ตอนนี้นะครับ ไอตัว Script ของดาบเล็กเนี่ยมันติดเจ้าตัวตรวจเช็ค humanoid ไว้ที่ handle นะ เราก็มาแก้ให้มันตรวจเช็ค humanoid ที่ใบดาบเราที่ part up นะฮะ นี่นะครับ ก็ ปกตินะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เนี่ย คือแบบ คือแบบ คือแบบคืออะไร ไม่เข้าใจ อ่า แล้วก็ใส่แอนิเมชันนะ ของเจ้าตัวดาบใหญ่ลงไปนะฮะ ก็ใช้ได้ตามปกติ ทั้งที่ Script เนี่ยผมไปตรวจสอบดูอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ มันเหมือนกันทุกบรรทัดเลยเว้ย อ้าว ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ปรากฏว่าประสบผลสำเร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็คือ Script เต็มๆนะครับสำหรับใครที่ต้องการเอาไปพิมพ์ตามนะฮะ หรือว่าใครอยากได้ Script นี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ รวมถึงใครอยากได้ Model ดาบอันนี้ผมก็จะแปะลิงก์ไว้ให้โหลดกันเลยแล้วกันนะครับ อ่ะนี่นะครับ ลองสร้างตัวละครขึ้นมาแล้วก็ฟันฟันฟันนะ ก็สำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะครับ แล้วเห็นข้อผิดสังเกตนะฮะหรือว่าเอ้ยพี่พลาดตรงนี้ไปนะฮะรบกวนอย่างยิ่งเนี่ยคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ เพื่อที่ผมจะได้เอาไปพัฒนาต่อยอดนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามารับฟังนะครับ เรียกได้ว่าเป็นการบ่นของผมแล้วกันนะฮะ เอาล่ะนะครับสำหรับวันนี้ก็สอนพ่อเล่นคอมนะครับ ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับ จากกันไปด้วยนะครับ การดูแอนิเมชันการฟันให้วนไปหลายๆรอบเลยนี่แหละนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะครับ